神奇的鸡蛋纺纱机会将白色和蛋黄融为一体，这不神奇吗？点击了链接，我建议获取一个。
สวัสดีทุกคนด้วยวันนี้เราอยู่ในเกม อาร์ วี เราจะมาเล่นลอเรียวกันเนาะโอเค ก็ขอโทษที่หายไปนานเนาะช่วงนี้คือแบบติดเรียนแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจบม สาม ก็อาจจะมีคลิปลงยาวๆเนาะ เพราะว่าจบการศึกษาแล้วโอเค เดี๋ยวเราไปเคลียร์คลิปเล่นกลางก่อนเลย ตอนนี้เรามาแจกเซตไอเทมประจำที่เราเล่นลอเรียวเนาะเอาไปใช้ตามกันได้จริงๆก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอก <laughs> แบบน้ำมาหลอดทำอะไรอะ ทำด้วย ไปป่าเหรอไม่ได้เราต้องไปเคลียร์คลิปกลางก่อนนะแป๊บหนึ่ง แล้วทำไมมาหลอดไปป่วนป่าคนเดียวแบบนั้นล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยก่อนมันจะตายไหมนะโอ้ไม่ทันโอ้ my god ไม่ทัน <laughs> ช่วยไม่ทัน นะเคลียร์คลิปต่อ แบบนะ จบล่างโอเคฟอร์เรนอะไร ไม่เห็นเหรอวะโอ้ย ใครจะช่วยเธอทันแล้วเธอเป็นคนเดียวแบบแบบแบบนั้นน่ะเออ ลิ้นพันเธอเป็นคนเดียวแบบนั้นแล้วใครจะช่วยเธอทันเรา เดี๋ยวไปเคลียร์คลิปเล่นกลางก่อนเราเลี้ยวเนี่ยไม่มี ulti คือกากเลยนะเป็น creep เลย creep ติดปีก creep ติดปีกอุ้ย <laughs> จริงนะตัวไม่มี ulti คือตัวกากเลย โอ้ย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 แรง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 เทลแรงไป เคลียร์คลิปก่อน โอเค มากูมาแล้วกูมาแล้วเอามันเลยไอ้อายาจะตายแล้วว่ะอืม skill สองโอเค สวยยูเอยูเอโอ้โอ้ อายูเอ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันหนีไปแล้วโอเค ข้างล่างมีเรื่องมีราวมีข่าวแล้วหนึ่งแข็งใจไว้ก่อนเรามาแล้วอุ้ยมูลาดได้ไหมได้ไหมเออสวยไหนอยู่ไหนอีก น่าจะไม่มีแล้วโอเคเดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อนเลย โหมีการวาร์ป ยังไงยังไง ยังไงเอออุ้ยโอเคมา ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ป่ะอุ้ยแรงแรงแรงอุ้ยแรงแรงแรงกดกดไอ้กดผิดอ้าว ตายเลยกดผิดอ่ะ เออเออโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยตายอีกแล้วแม่เย็ดไอสัตว์ ได้ไหม มา สวยหลบป้อมชึบ ออกของก่อนเอาเหี้ยแม่มึงตายเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า รู้ได้ไงวะ เอามันเลย อุ้ยอายาแปลงร่างเหรอ กลับกลับมาก็ตายนะเออ เอาดาร์กเลยก็ได้ มาละเออเทลก่อนเลย มา มาตายตัวแรกโอ้บิงพลาดบิงพลาดเดี๋ยวก่อน ถอยก่อนไหม ถอยก่อนไหม มูราดโอ้ตายห่าแล้วทำไมโอ้บิงพลาดอีกแล้วดินพันเนี่ยหมดแล้วไม่รู้จะพูดอะไรก่อนดี โอ้ยมันมาเยอะว่ะโอ้โห ต่อหน้าต่อตากูเลย แป๊บนะ เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เราจะเคลียร์ อยู่กันแค่นี้ก็สวยสิเอ้าเทลมาจากไหนอะเดี๋ยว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 เทลมาจากไหนเอ้า เฮียตายเลยอ่ะนึกว่ามันอยู่แค่สองตัวไอทีกับอาญาเทลอยู่ด้วยอ่ะโอ้โห เคลียร์ก่อนอุ้ยมูลาดดักเงาก่อน ปาดเหรอสวัสดีจ้าเอ๋จ้าตายไปสวย โอ้โหฝั่งมันได้ดาร์กก็ไม่เป็นไรลำต่อเลยอย่าไปกลัวเออได้มูลาดตัวหนึ่งก็ดีวิธีนี้ทีแรงมากอ่ะโอ้ย ทำไมตัวมันแรงจังวะเมื่อก่อนกูรู้สึกว่าเฉยๆมากเลยไอตัวเนี้ย ทำไงดีอ่ะ ตายห่าแล้ว ล้างจบได้ล้างจบได้ เฮ้ยอ้อยมาแล้วอ่ะสวย ชนะว่ะ